เพชรไปดึงช่วยหน่อย เพชร ดึงช่วยพลอยหน่อยเร็ว จ้า <laughs> ไปเปิดประตูให้ตา นั่นแหละนั่นแหละอันนั้นแหละไปหมุนหมุนให้ตาก่อนหมุนประตูให้ตาก่อนเร็วๆไปหมุนให้ตาก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาทำไมไม่ไปทำหนูไปล็อกทำไมเล่า เออ นี่ไง
เปิดเป็นไปแล้วมั้ยเนี่ย สอนไป
สอนแล้วแต่ว่าดันไม่ออกไงอันนั้นก็กดแล้วแต่ว่าดันไม่ออกไง มันถึงแล้วไงแต่ก่อนมันยังไม่ถึง แน่ ก๊อกก๊อกก๊อกดูตาเล่ก๊อกก๊อก จะ <laughs> เข้ามาแล้ว
ทุเรียน
ได้ตังค์ยังตา
วัดหน่อย วัดแค่วัดหน่อย เฮ้ยซื้อเนื้อมากิโลนึง
กินเนื้อไหม
เขามาซื้อเนื้อมื้อนึงเขาบอกเกงในมาเนี่ยเอาผลไปเกงในตามกับเกงใน ที่โคตร
ตาหวนกินข้าวไหม เปิดได้ไหมทีนี้ แต่ แล้วยายจะไปเก็บมะม่วงละ
จ้าไปไปไป
เจ้าลืมรอยรัก พี่สลัก ให้สามชื่น น้องเพชรน้องพลอยยายดูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ไม่เคยเบื่อเลยค่ะมีแต่น่ารักขึ้นทุกวันขอบคุณค่ะ จ้า ดึงไหมได้ไหมลูก ไปดึงช่วยหน่อยน้องเพชรไปดึงช่วยหน่อย ได้ไหมพี่พลอย ดึงไม่เข้าเหรอคะ ไม่เข้าเลย งั้นก็ปิดตรงเนี้ย ปิดชั้นที่สองเนี่ย ปิดตรงมุ้งลวดนี่ลูก มันเข้าได้ไหม หนูเอาปิดตรงนี้เลย เนี่ย ตรงที่สองเนี่ย ไอ้มันมาเล่นตู้เย็น สงสัยตู้เย็นเป็นอะไรนะบัดนี้เนาะ เนี่ย เดี๋ยว เนี่ย ตู้เย็นไม่เย็น มาละลายน้ำแข็งยายแน่นอน ใครมาเล่นเนี่ย น้ำแข็งยายเนี่ย มากดตรงนี้ยายนี่แหละ ตายแล้วในตู้เย็นข่อย ข่อยจังเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้ มึง ไม่ต้องมาเล่นเลยนะ เล่นไม่ได้นะ ตู้เย็นยายอ่ะ ทีนี้มันไม่เย็นเลยเห็นไหมเนี่ย มันดังกึกกึกกักกักอยู่นี่ มึงตู้เย็นข่อยนะพี่น้องนี่ เขามาเฮ็ดอีหยังข่อยผู้นี้ หรือว่าตัวนี้วะ เนี่ย ตู้เย็นบ่มี เนี่ย ตู้เย็นเป็นอย่างนี้เลยนี่ ใส่น้ำก็ไม่เย็นเนี่ย เนี่ย ใส่น้ำไม่เย็นเลยพี่น้องนี่ เขามากดอีหยังของข่อยบุ ผู้ใดล่ะหือบอกมาเปิดตู้เย็นนี่ <laughs> บ่ใหญ่อันนี้ มาแต่ยามไหนข่อยบ่เห็น เนี่ย
เขาก็บอกอย่างนี้ไง
บอกยังไงอ่ะ
ไป ไป เดี๋ยวพ่อจะทำไป
เออ ทำ ทำเนี่ย
กูมองทุเรียน
มาเล่นนี่ไม่
เอาถาดออกมาให้หน่อย จะไปใส่หนู
เอาถาดออกมาให้ตาลูก เอาถาดออกมา โอ้โห เอาออกมา เอาออกมา เอาทุเรียนออกมา มาให้ยายกิน ไป ยายกินหมดนี่ยายข่อยไม่กินข้าวแน่นอนเลย
เนี่ย โอ้ย ล็อกดีเว้ย
เดี๋ยวไปเต้น จ้ะ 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 ตอนนี้เขาเปิดเองได้แล้ว แล้วก็มา บางทีเราก็ดูไม่ทัน มันสองคน ทีนี้คลาดสายตาไม่ได้เลยตอนนี้